สวัสดีครับพบกับเรา เล่าเรื่องหลอนสองยาม เรื่องนี้ออกอากาศในรายการ The Shock เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถ่ายทอดเรื่องราวโดยคุณเบิร์ต เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่งเพื่อนคุณเบิร์ตได้โทรมาขอให้ไปร่วมงานศพคุณพ่อของเขา ที่วัดย่านเทเวศ คุณเบิร์ตก็ได้ไปร่วมงานศพพร้อมกับเพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่ง จนฟังสวดพระอภิธรรมศพเสร็จแล้ว แขกก็ทยอยกันกลับบ้าน แต่คุณเบิร์ตกับเพื่อนๆยังคงนั่งคุยกันกับเพื่อนที่เป็นลูกผู้ตาย ระหว่างนั้น ฝนก็ตกลงมา เลยทำให้กลุ่มคุณเบิร์ต ยังไม่สามารถกลับบ้านได้ ระหว่างที่นั่งรอฝนตกหยุดอยู่นั้น กลุ่มเพื่อนคุณเบิร์ตก็เกิดความคึกคะนอง เพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอก เขาก็พูดเล่นๆขึ้นมาว่า งานนี้เลี้ยงแค่ขนมธรรมดา ถ้าเป็นงานศพกู กูจะเลี้ยงอย่างหรูหราเลย หลังจากนั้นก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งมองไปเห็นกระดานหน้าศาลา ซึ่งเป็นกระดานที่เอาไว้เขียนกำหนดสวดพระอภิธรรมศพ โดยจะมีชื่อของคนตาย เวลาสวดศพ เจ้าภาพกำหนดวันเผาเขียนอยู่บนนั้น คุณเบิร์ตเขาลองให้ผู้ฟังและพี่ป๋องสังเกตดูว่า แทบทุกวัด กระดานพวกนี้จะไม่มีใครเขาทิ้งชอล์กเขียนกระดานเอาไว้ ไม่มีแม้แต่เศษชอล์กที่ตกอยู่ตามพื้น เวลาเขียนก็มักจะทำโดยคนของวัดเท่านั้น และหลังจากเขียนเสร็จแล้วก็จะเก็บชอล์กไว้อย่างมิดชิดเป็นอย่างดี แต่เพื่อนของคุณเบิร์ตคนหนึ่ง วิ่งหายไปสักพัก แล้วก็กลับมาพร้อมกับชอล์กหนึ่งอันในมือ ซึ่งไม่รู้ว่าไปหามาจากไหน จากนั้นเขาก็เอามาเขียนกระดานเล่นเป็นชื่อนามสกุลจริงของคนที่ชื่อเอก แต่แทนที่เอกจะโกรธกลับบอกว่า มึงเขียนนามสกุลกูผิด จริงๆมันต้องเขียนแบบนี้ แล้วเอกก็แก้ให้ถูกโดยการลบเครื่องหมายไม้ทันตคาตออกความคะนองที่ยังไม่จบไม่สิ้น เพื่อนคนนั้นก็เลยเขียนทั้งวันตายวันเผา เอกก็ให้ความร่วมมือด้วยการบอกว่า ไม่เอาไม่ตายวันนี้หรอก กูตายวันนี้เดี๋ยววันจันทร์พวกมึงก็ไม่มางานกู พูดจบเอกก็เอาโทรศัพท์มาเปิดดูปฏิทิน แล้วบอกว่าเอาวันนี้ดีกว่า วันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วอีกเจ็ดวันเผา วันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วเอกก็หัวเราะชอบใจ ตอนนั้นยังไม่มีใครคิดอะไร ต่างคิดกันว่าเป็นเรื่องขำๆ แล้วเพื่อนก็ได้เขียนตามที่เอกบอก มีทั้งชื่อนามสกุล วันตาย วันเผา ไว้อย่างครบถ้วน หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านมาได้สักระยะหนึ่ง เอกก็โทรมาหาคุณเบิร์ต เล่าให้ฟังว่าช่วงนี้เขาเหนื่อยเหลือเกินนอนไม่ค่อยหลับเลย แล้วก็ฝันแปลกๆบ่อยมาก เอกจะฝันทำนองว่ามีคนพาเขาไปที่ไหนไม่รู้ คล้ายๆกับวัดที่เคยไปงานศพพ่อเพื่อน เอกบอกว่าเขาเดินตามคนคนนั้นไป เอกได้เจอคนมากมาย แต่พอเดินเข้าไปคุยด้วย กลับไม่มีใครคุยกับเอกเลยสักคน เอกบอกว่าฝันทำนองนี้หลายครั้งแล้ว คุณเบิร์ตก็บอกว่า มึงอาจทำงานหนักไปหรือเปล่า คืนนี้มานอนที่บ้านกูเอาไหม เดี๋ยวจะเปิดแอร์ให้นอน เมื่อถึงเวลาช่วงหัวค่ำ เอกก็มาตามคำชวนของคุณเบิร์ต เช้าวันรุ่งขึ้น เอกก็ปลุกคุณเบิร์ตตั้งแต่หกโมงเช้า ทั้งๆที่ปกติแล้ว เอกเป็นคนขี้เศร้า และนอนตื่นสายมาก เอกเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่หลับอยู่ เขาฝันว่ามีคนมาลากเขาลงจากเตียง พาไปยังสถานที่คล้ายๆที่เดิมก็เหมือนเดิม คือเอกคุยกับใครก็ไม่มีใครคุยด้วย แต่ครั้งนี้เอกบอกว่าเขารู้สึกไม่ดีเลยวิ่งหนีคนที่พาเขาไปจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา และในระหว่างที่เอกเล่าอยู่ คุณเบิร์ตก็เหลือบไปเห็นแผลที่แขนของเอก คุณเบิร์ตเลยถามว่าแขนไปโดนอะไรมา เอกบอกว่าเขาล้มตอนที่วิ่งหนีมา และตอนวิ่งมาก็ใส่รองเท้าสีแดงของแฟนคุณเบิร์ตที่อยู่หน้าห้องด้วย วิ่งหนีจนรองเท้าขาด คุณเบิร์ตก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าเอกคงอ่อนเพลีย เลยฝันร้ายไปเอง อยู่มาวันหนึ่ง กลุ่มเพื่อนคุณเบิร์ตก็ได้ไปเที่ยวกันแถวแถวรัชดา ซึ่งในกลุ่มนั้นก็มีเอกอยู่ด้วย และทั้งสองก็ได้มีการตกลงกันแล้วว่า คืนนี้เอกจะเป็นคนขับรถ เพราะว่าเอกเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดื่ม แล้วก็จะไปนอนที่บ้านคุณเบิร์ต ระหว่างทางขากลับ คุณเบิร์ตก็สังเกตเห็นว่า เอกเหมือนคนที่เหนื่อยหอบเอามากๆ ทั้งๆที่เวลาอยู่กับเพื่อน เอกจะเป็นคนที่เฮฮาสนุกสนาน แต่แล้วเอกก็เปลี่ยนใจ บอกว่าวันนี้เขาจะไปนอนกับแฟนดีกว่า เพราะเขารู้สึกไม่ค่อยดี คุณเบิร์ตก็ไม่ได้ว่าอะไร เวลาประมาณตีสี่ในคืนเดียวกันนั้น ก็มีโทรศัพท์จากแฟนคุณเอกโทรมาหาคุณเบิร์ต บอกว่าเอกลื่นล้มที่หน้าห้อง ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพระรามเก้า คุณเบิร์ตก็รีบไปในทันที แต่สุดท้ายก็ไม่ทัน เพราะเอกได้เสียชีวิตแล้ว หมอบอกว่าเอกมีอาการปอดแฟบไปข้างหนึ่ง คือเป็นโรคอะไรสักอย่าง แต่ที่น่าแปลกคือเอกไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ และที่สำคัญวันที่เอกตายก็คือ วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนหน้าวันที่เขียนบนกระดานแค่วันเดียว ในระหว่างที่ทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องการตายของเอก ก็ไม่มีใครนึกถึงเรื่องกระดานงานศพในวันนั้นเลย เพราะต่างคนก็ต่างลืมกันไปหมดแล้ว คุณเบิร์ตที่กำลังติดต่อกับญาติของเอก เพราะตอนนี้พ่อแม่เอกอยู่ที่ต่างประเทศกันหมด แล้วคุณเบิร์ตก็นึกขึ้นมาได้ว่า เอกมีป้าคนหนึ่งอยู่แถวแถวลาดพร้าว คุณเบิร์ตก็ได้ติดต่อไป และได้หาวัดที่จะนำศพเอกออกไปตั้งในระหว่างนั้นด้วย แต่ที่แปลกก็คือหาวัดไม่ได้เลยสักวัดเดียว วัดแถวห้วยขวางที่คุณเบิร์ตอยู่ก็ไปดูมาหมดบางวัดคุณเบิร์ตรู้จักกับเจ้าอาวาส แต่ก็ยังไม่ได้มีคิวเต็มทุกวัน ในระหว่างที่กำลังเคร่งเครียดกันอยู่นั้น ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา เป็นสายจากป้าของเอก บอกว่าหาวัดได้แล้ว โดยเพื่อนของป้าเขาเป็นคนจัดการให้ คุณเบิร์ตรู้สึกโล่งใจที่ได้ยินแบบนั้น เลยถามป้าแกไปว่าวัดไหน และวัดที่ป้าบอกมาก็คือวัดเดียวกันกับงานศพพ่อเพื่อน และที่สำคัญคือศาลาเดียวกัน ตอนนี้ที่ทุกคนเริ่มนึกถึงเรื่องกระดานงานศพ เพราะเหตุใดมันถึงได้บังเอิญขนาดนี้ เพื่อนทุกคนที่มางานศพของเอก ต่างก็นั่งจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องของกระดานอาถรรพ์ กระดานเดียวกันนั้นที่เขียนกำหนดการวันเผาศพเอก ซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตรงกับวันที่เอกกำหนดไว้บนกระดานในวันนั้นทุกประการ เพื่อนๆได้ลองนำวันเกิดของเอกไปดูหมอตามสำนักดูดวงต่างๆ และแทบทุกที่ก็จะบอกคล้ายๆกันก็คือเอกยังไม่ตาย แต่ช่วงนี้จะต้องอยู่อย่างลำบาก ทำอะไรก็จะไม่ประสบความสำเร็จ และคุณเบิร์ตเล่าต่ออีกว่า เอกไปเข้าฝันเพื่อนๆ บอกให้เอาเงินไปคืนเขาบ้าง เอากางเกงยีนไปคืนบ้าง ยามที่บริษัทก็มักจะเห็นเอกตอนกลางคืน เอกยังทำทุกอย่างเหมือนกับตอนที่เอกยังมีชีวิตอยู่ และมีอยู่ครั้งหนึ่ง แฟนถามคุณเบิร์ตว่า ใครเอารองเท้าสีแดงของเธอไปใส่ ทำไมมันถึงได้ขาดแบบนี้ พอคุณเบิร์ตได้ฟังก็ถึงกับขนลุก นึกย้อนกลับไปในวันที่เอกฝัน ที่เขาบอกว่าวิ่งหนีออกมาและทำรองเท้าคู่สีแดงขาด พระรูปหนึ่งที่รู้เรื่องราว ท่านให้ความเห็นเรื่องนี้ว่า เอกอาจจะยังไม่ถึงที่ตาย แต่มาเขียนให้ตัวเองตาย วิญญาณจึงไม่ไปไหน ต้องชดใช้กรรม จนกว่าจะถึงวันสิ้นอายุขัยจริง ถ้าอยากให้เอกไปสู่สุคตินั้น จำต้องใช้กุศลแรง คือการบวช สุดท้ายแล้ว เพื่อนๆก็ได้นัดกันลาพักร้อน รวมตัวกัน และบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับเอกผู้ล่วงลับ ถึงทุกวันนี้ เอกก็ยังคงไปเข้าฝันคนที่รู้จัก แต่ก็น้อยลงกว่าเมื่อก่อนมากแล้ว วิญญาณของเอกอาจยังวนเวียนอยู่ ยังไม่ไปไหน เพื่อนๆทุกคนคิดถึงเอกอยู่เสมอ และทำบุญให้เอกทุกครั้งที่มีโอกาส และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณที่มาคลังสยอง และเรื่องที่จะเล่าต่อไปคือเรื่องของหุ่นพม่า เรื่องเล่าจากรุ่นพี่ผู้ชายที่ผมนับถือคนหนึ่ง เขาได้ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้ฟัง พี่คนนี้ชื่อว่าสุภกิจ แต่ผมมักเรียกแกว่าป๋ากิจ เพราะผมแกงอกทั้งหัว เมื่อสิบกว่าปีก่อน พ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบแปด อากิจทำงานเป็นหัวหน้าช่างซ่อมบำรุงที่โรงงานแห่งหนึ่ง แต่แกมีรสนิยมชอบสะสมของเก่าแปลกๆภายในบ้านชั้นเดียวมีแต่ของสะสมวางอยู่ทุกที่ อยู่มาวันหนึ่ง โรงงานได้จัดสัมมนาที่กาญจนบุรี โดยจะพาไปเที่ยวทางฝั่งพม่า และที่สำคัญสามารถพาครอบครัวไปได้ ป๋ากิจดีใจมาก เพราะจะได้พาภรรยากับน้องปอยลูกสาวอายุสี่ขวบไปพร้อมกัน หลังจากสัมมนาเสร็จแล้วข้ามไปฝั่งพม่า แกก็ไปเดินเล่นตลาดคนเดียว แล้วสายตาก็ไปหยุดที่ร้านขายของเก่าร้านหนึ่ง เขาเหมือนดังต้องมนต์สะกด แกเข้าไปมองดูของจนมาสะดุดกับหุ่นพม่าตัวหนึ่ง เปียวภรรยาของแกเดินตามมาเหมือนรู้ความคิดเลยบอกว่าอย่าเอาเลยป้าดูน่ากลัวจัง แต่ป๋ากิจก็ไม่สนใจเพราะอยากได้หุ่นตัวนี้มาก ทางเจ้าของร้านเป็นชายแก่ ยิ้มพร้อมกับบอกว่าชอบเหรอครับเดี๋ยวจะลดราคาให้ สรุปแล้วแกก็ซื้อมาจริงๆกลับมาที่บ้านพักก็เอามาวางไว้หลังตู้เสื้อผ้า โดยที่แกกับภรรยาออกมานั่งเล่นหน้าบ้าน และน้องปอยนอนหลับอยู่บนเตียง สักพักเหมือนแกจะได้ยินเสียงคนเดินในบ้าน ก็คิดว่าลูกสาวตื่นแล้วแต่ทว่าเสียงที่เดินแต่ละก้าวมันเหมือนคนเดินลากขายาวๆ แกหันไปมองหน้าภรรยา ถามว่าได้ยินไหมเธอพยักหน้าให้ป๋ากิจเลยลุกขึ้นไปเปิดดูกดว่าลูกยังนอนหลับอยู่แต่พอก้มลงดูก็พบว่าหุ่นพม่ามันมาอยู่ติดกับประตูแกก็แปลกใจเพราะจำได้ว่าวางไว้หลังตู้ด้วยความที่เป็นคนไม่กลัวผีแกเลยอุ้มหุ่นจะเอาไปไว้ที่เดิม แต่จังหวะจะเดินไปหางตาแกเหมือนเห็นว่าหุ่นปากมันขยับเหมือนมันยิ้มพอหันไปมองก็ไม่มีอะไร เลยคิดในใจไม่มีอะไรมั้ง สักพักก็พากันออกไปกินข้าวที่ร้านอาหารพอขากลับเข้ามาก็บังเอิญเจอป้าแม่บ้านที่ประจำอยู่บ้านพักนั้น เดินคุยกันมาสองคน ป๋ากิจจับใจความบทสนทนาได้ว่าบ้านหลังนั้นเขาจ้างลำพม่ามาเล่นให้ดูถึงบ้านเชียวเหรอ ด้วยความสงสัยป๋ากิจก็เลยถามว่าหลังไหนครับป้า ป้าแม่บ้านก็ชี้ไป ปรากฏว่า นั่นมันเป็นบ้านพักของแกนี่นา แกเลยรีบเร่งฝีเท้าเดินไปดู พอถึงหน้าบ้าน สิ่งที่แกเห็นคือ เงาคนสูงเกือบติดหลังคา และทำท่าไล่ลำแปลกๆอยู่ แกจำได้ว่าลำเหมือนชาวพม่า เพราะเพิ่งดูมา ในขณะนั้นภรรยากับลูกสาวยืนกอดกันแน่น เพราะความกลัว ป๋ากิจก็รีบเดินไปเปิดประตู แต่สิ่งที่พบก็คือความว่างเปล่า สายตาป๋ากิจรีบโฟกัสไปที่หุ่นพม่าที่หลังตู้ตัวนั้น แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว แกตกใจคิดว่ามีขโมยเข้ามาในห้อง แต่พอเดินเข้าไปในบ้าน แกมองเห็นประตูตู้เสื้อผ้าค่อยๆแง้มออก แล้วหุ่นพม่าก็ล่วงลงมา แกเดินไปดูท่ามกลางความสงสัย ว่ามันย้ายที่เองได้ยังไง หุ่นผีหรือเปล่า และเพื่อความสบายใจของภรรยาและลูกแกเลยเอาหุ่นตัวนั้นใส่ตู้เสื้อผ้าไว้ แล้วไขกุญแจล็อกไว้เสียเลย แล้วทั้งหมดก็เข้านอนตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง เปียวผู้เป็นภรรยานอนกอดน้องปอยหลับไปก่อนแล้วสักพัก แต่ป๋ากิจยังอ่านหนังสืออยู่ แล้วหางตาแกมีความรู้สึกว่าเหมือนตู้เสื้อผ้ามันขยับ แต่พอจ้องมองอย่างตั้งใจกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนถึงเวลาเที่ยงคืนกว่า แกเลยล้มตัวปิดไฟหัวนอน ในตอนที่ความรู้สึกเหมือนกำลังจะเคลิ้มหลับ สายตาแกมองเห็นเงาดำใหญ่ติดฝ้าเพดาน ลักษณะเหมือนกำลังไล่ลำอยู่ แกคิดในใจอะไรวะนั่น พลันก็ปรากฏอีกเงาลอยจากพื้นขึ้นไปติดเพดาน มันคือหุ่นพม่าตัวนั้น หน้ามันใหญ่มาก มันหัวเราะพร้อมกับสั่นหัวดุกดิกไปมา มองลงมาที่แก ผากิจทำอะไรไม่ถูก แล้วหุ่นพม่าตัวนั้นก็หล่นลงมาบนอกแก แล้วไล่ลำพร้อมกับหัวเราะชอบใจ แกรวบรวมสติลุกพรวดขึ้นมา ปรากฏว่าไม่มีอะไร พอหันกลับไปดูบนหัวเตียง แกก็ต้องสะดุ้งสุดตัวใจหายวูบ เมื่อพบว่าหุ่นพม่าตัวนั้น มันนั่งอยู่บนหัวเตียงตรงแกนอนพอดี แกเลยคิดว่าไม่นอนมันแล้วคืนนี้ ลุกไปเปิดไฟอ่านหนังสือจนเช้า เช้าวันต่อมาป๋ากิจรีบเอาหุ่นตัวนั้นไปคืนที่ร้าน แต่ทว่าไม่เจอเจ้าของร้าน พบแต่เพียงชายหนุ่มที่บอกว่าตนเป็นลูกจ้าง พอเห็นแกถือหุ่นมา ชายหนุ่มคนนั้นก็ยิ้ม แล้วบอกว่า เอามาคืนอีกแล้วสิ คนที่หกแล้วนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ป๋ากิจก็เลยถามไป เขาก็ทำหน้าเลิกลัก เหมือนไม่อยากตอบ หรืออาจจะเป็นเพราะเจ้าของร้านสั่งไว้หรือเปล่า แกเลยตัดสินใจควักเงินใส่มือให้ ชายหนุ่มคนนั้นเลยบอกว่า ได้ครับพี่ ผมพูดทีเดียวแล้วฟังดีๆนะ หุ่นตัวนี้มันเป็นหุ่นของครูที่สอนลำพม่า แกรักมันมาก หวงมาก แกสั่งไว้ว่าหากแกตายให้เอาผ้าขาวห่อกระดูก แกใส่ไว้ในตรงหุ่นตัวนี้ แล้วบังเอิญ แกถูกรถชนตายโหงคาที่ ญาติญาติก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะทำตามที่แกสั่งเสีย แกเลยมาเข้าฝันอาละวาดจนต้องเอามาใส่ไว้จริงๆ ทีนี้ทางบ้านขัดสนเลยเอาหุ่นตัวนี้มาขายร้านเจ้านายผมเองนี่แหละครับ นี่สำหรับพี่ยังดีนะ ข้ามวันอยู่ คนแรกกับคนที่สองแค่สองชั่วโมงก็รีบเอามาคืน แล้วไม่รู้ว่าเจออะไร ป๋ากิจคิดในใจ กูไม่อยากจะบอกว่าเมื่อคืนกูเจออะไรบ้าง พอดีกับที่เจ้าของร้านมาถึง แล้วคำแรกที่แกพูดเมื่อเห็นหน้าป๋ากิจคือ เอาหุ่นมาคืนใช่ไหมครับ แล้วเจ้าของร้านก็ยิ้มให้ป๋ากิจเบาๆ แล้วก็ถามว่าจะเอาเงินคืนไหมครับ ป๋ากิจบอกว่าไม่เป็นไรครับ แล้วเจ้าของร้านเขาเหมือนจะปลอบใจด้วยการให้เทพทันใจไม้องค์เล็กๆมาหนึ่งองค์ ผมถามแกว่าแน่ใจหรือป๋าว่าไม่มีอะไรตามมา แกหัวเราะแล้วบอกว่าไม่มีแล้ว แถมยังขอเรื่องงานเรื่องโชคลาภจากเทพทันใจองค์นี้ได้บ่อยๆ คราวหลังไม่เอาแล้วหุ่นแปลกๆ เข็ดจนตาย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณที่มา คุณหาร ใจสิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย ขอขอบคุณครับ